เครือข่ายจะนะรักถิ่น และเครือข่ายภาคประชาชนสังคมจังหวัดสงขลา เรื่องข้อเสนอแนะต่อสภาพัฒน์ต่อการดำเนินการจัดการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์สำหรับแผนแม่บทการพัฒนาเชิงพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและปัตตานี เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงที่ทำไว้กับรัฐบาล ตามที่สภาพัฒนาตามที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับและการจัดทำการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ สำหรับแผนแม่บทการพัฒนาเชิงพื้นที่ ที่ เชิงพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและปัตตานี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า เพื่อให้เป็นไปตามข้อเรียกร้อง ของเครือข่ายจะนะรักถิ่นแล้วนั้น ถือเป็นการดำเนินการเบื้องต้นตามข้อตกลงที่พวกเราทำไว้กับรัฐบาล ในช่วงที่เดินทางไปเสนอให้แก้ไขปัญหาจากโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต เมื่อเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกระนั้นก็ตาม เมื่อพิจารณารายละเอียดของคำสั่ง ทั้งตัวคณะกรรมการและบทบาทหน้าที่ตามหนังสือแต่งตั้งดังกล่าวแล้ว ทำให้มีข้อห่วงกังวลหลายประการที่อาจจะทำให้กระบวนการจัดทำประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ หรือ เอส อี เอ ผิดเพี้ยนไปจากมาตรฐานทางวิชาการและอาจนำไปสู่ การไม่ยอมรับ ผลการศึกษาในอนาคตได้ จึงขอ ตั้งข้อสังเกต และขอเสนอแนวทาง เพื่อให้มีการปรับปรุง การดำเนินการดังนี้ หนึ่ง พบว่าคุณสมบัติของคณะกรรมการกำกับบางท่าน ไม่อาจเป็นที่ยอมรับ เพราะมีประวัติศาสตร์เพราะมีประวัติ ทางวิชาการที่ไม่สง่างาม ทั้งยังเคยถูกร้องเรียนต่อพฤติกรรมและทัศนคติในการพิจารณาประเด็นสาธารณะที่เอ็นเอียงไปตามฐานความเชื่อแห่งตนมากกว่าเหตุผล และข้อเท็จจริง ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานแห่งจรรยาบรรณ ทั้งที่พวกเราพยายามเน้นย้ำว่า คณะกรรมการกำกับ จะต้องเลือกสรรจากนักวิชาการที่มีความรู้ ความเข้าใจยึดหลักการดำเนินงานทางวิชาการอย่างเที่ยงตรง และต้องเป็นที่ยอมรับ ร่วมกันของทุกฝ่าย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะส่งผลจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงาน และความน่าเชื่อถือของกลไกการประเมินผลกระทบ สิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์
ข้อสอง สภาพัฒน์ต้องตระหนักว่าการดำเนินงานของกรรมการกำกับ ในกลไกการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์นั้น เกิดขึ้นจากข้อเรียกร้องของประชาชนชาวจะนะและภาคีเพื่อแสวงหาคำตอบในการคลี่คลายความขัดแย้งให้เป็นไปตามหลักการทางวิชาการด้วยการใช้ข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านมาพิจารณาหาแนวทางการพัฒนา โดยหลักการเช่นนี้แสดงให้เห็นจุดยืนของประชาชนว่าต้องการใช้แนวทางวิชาการอันเที่ยงตรง แต่กลไกการตั้งกรรมการของสภาพัฒน์กลับพบว่ามีการนำนักวิชาการที่ทำงานรับใช้รัฐและกลุ่มทุนมาร่วมอยู่ในกรรมการกำกับทิศ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้คณะกรรมการกำกับกำกับชุดนี้จึงมีรอยแผลแห่งความไม่น่าเชื่อถือประทับอยู่ เครือข่ายจึงขอเรียนแจ้งให้สาธารณะรับทราบไว้ ฉะนั้นกรรมการกำกับทิศจะต้องดำเนินการตามเอกสารข้อเสนอของเครือข่ายจะนะรักถิ่นอย่างเคร่งครัดด้วยการนำเสนอกระบวนการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ทั้งหมดต่อประชาชนต่อการดำเนินการและรับฟังความเห็นของประชาชนในทุกขั้นตอน ข้อสาม การคัดเลือกผู้ทำการศึกษา ที่สภาพัฒน์จะต้องไม่ลืมข้อเรียกร้องของเครือข่ายจะนะรักถิ่นที่ได้เสนอไว้กับรัฐบาลตั้งแต่ต้นว่าจะต้องให้สถาบันการศึกษาที่มีมาตรฐาน